คำถามที่คุณต้องถามกับตัวเองเพื่อให้ค้นพบคำตอบ ทำไมถึงต้องไปโรงเรียน ทุกวันนี้ผมได้อ่านหนังสือหลายเล่มนะครับ และผมก็ถามตัวเองอยู่เสมอว่าทำไมถึงต้องไปโรงเรียน วันนี้ผมจะมาตอบด้วยสองมุมมองนะครับ มุมมองของผู้ดีและก็มุมมองของผู้ร้ายนะครับ ถ้าเราเอาคำถามที่ว่าทำไมถึงต้องไปโรงเรียนไปถามผู้ดีนะครับ คำตอบที่เราจะได้กลับมาก็คือ เราไปโรงเรียนเพื่อศึกษาเพิ่มพูนความรู้และก็ข้อมูลให้กับตัวเอง ถามว่าข้อมูลหรือว่าความรู้ที่เราได้รับเนี่ยสักกี่เปอร์เซ็นต์เชียวที่เราสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ วงเล็บให้เกิดประโยชน์นะครับ ผมนะครับตอนนี้นะครับอายุประมาณสิบแปดนะครับ จะใช้เวลาส่วนใหญ่อยู่กับรุ่นพี่และก็ผู้ใหญ่ที่ผมให้เกียรติและก็เคารพรักนะครับ หลายๆเสียง หลายๆหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ได้บอกว่าความรู้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากที่ได้เรียนมาในโรงเรียนน่ะใช้ได้ในชีวิตจริงเพียงแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง แล้วถามว่าการที่ผมได้อยู่กับรุ่นพี่อยู่กับผู้ใหญ่ เพราะอย่างที่เราทุกคนได้รับรู้ว่ารุ่นพี่และก็ผู้ใหญ่คือหมอดูที่ดีที่สุด เราไม่จำเป็นต้องไปลองถูกลองผิด เรามีตัวอย่างเรามีแบบอย่างจากพวกเขาแล้วครับ แล้วเราลองเอาคำถามนี้นะครับ มาถามกับผู้ร้ายนะครับ ผู้ร้ายอย่างผมก็ได้ เราศึกษาหาความรู้ในโรงเรียน เราถูกสอนมาตลอดว่าให้เราเนี่ยตั้งใจเรียนทำเกรดดีๆ เพื่อจะได้ยื่นหรือสมัครเข้ามหาลัยดีๆ ถูกไหมครับ แล้วทำไมเราถึงต้องเข้าเรียนในมหาลัยดีๆครับ เพราะว่าเมื่อคุณจบการศึกษาในรั้วมหาลัยเนี่ย คุณก็จะต้องหางานทำดีๆ ที่มีเงินเดือนที่มั่นคง แล้วถามต่ออีกว่าทำไมคุณต้องมีเงินเดือนดีๆ เพราะคุณหวังว่าเงินเดือนดีๆนี่แหละ ที่จะทำให้คุณมีชีวิตที่ดี มีชีวิตที่มั่นคง มีชีวิตที่สุขสบาย และก็สงบสุขนะครับ สามารถเลี้ยงดูตัวเอง เลี้ยงดูคนรักอย่างไร้กังวลใช่ไหมครับ พอมาถึงจุดๆนี้นะครับ ผมก็เชื่อว่าจะมีหลายๆคนนะครับ ไม่เห็นด้วย และก็เห็นด้วยกับสิ่งที่ผมพูด แต่ก็ไม่แปลกครับ ทุกอย่างมันมีสองด้าน มันมีสองมุมมอง เป้าหมายเดียวนะครับ ที่ทุกคนมีเหมือนกันก็คือเรียนจบเพื่อมีงานทำดีๆ มีงานทำดีๆ เพื่อมีรายได้ดีๆ มีรายได้ดีๆ เพื่อมีชีวิตที่ดี เราเรียนเพื่อมีงาน เราทำงานเพื่อมีเงิน ใช่ไหมครับ แล้วถามว่าทำไมทุกวันนี้เราไม่เรียนเรื่องเงินเงินทองทองให้มันจบไปเลย เพราะในที่สุดเราเรียนเพื่อให้มีเงินดีๆ เพื่อหวังว่าเราจะมีชีวิตที่ดี ถูกไหมครับ ผมขอบอกว่าก็จริงนะครับที่เงินไม่ใช่ทุกอย่างของความสุข แต่ความสุขหลายๆอย่างก็มาจากเงินครับ ถามว่าวันนี้ถ้าเราคิดว่าเราอยากพาคุณพ่อคุณแม่อยากพาครอบครัวไปทานอาหารอร่อยๆถามว่าเราต้องใช้เงินไหมครับถูกต้องครับเราจะพาท่านเราจะทำให้ท่านเราก็ต้องใช้เงินทั้งนั้นครับและถ้าเราอยากศึกษาเราอยากมีการศึกษาเราอยากมีหลายๆอย่างที่เราต้องการเพื่อสนองนี้นะถ้าวันนี้ถ้าเราเลือกได้นะครับเราจะขึ้น first class business class หรือว่าชั้นประหยัดครับแน่นอนหลายๆคนก็ตอบว่า first class นั่นครับความสุขหลายๆอย่างก็มาจากเงินนะครับถึงแม้ว่าเงินไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างของความสุขก็ตามถามว่าแล้วทำไมเราถึงยังเรียนเรื่องเงินทองทองไม่ได้ก็คิดง่ายๆครับว่าในระบบการศึกษาของเรามันไม่มีการสนับสนุนเรื่องเงินเงินทองทองเท่านั้นแหละครับวิชาการเงินหรือว่า financial subject เนี่ยมันไม่ได้ถูกบรรจุเข้าไปในหลักสูตรการศึกษาของเราโดยเฉพาะระบบการศึกษาไทยนะครับแต่ผมไม่ได้เจาะจงว่าเป็นเฉพาะประเทศไทยนะครับประเทศหลายๆประเทศก็ยังไม่มีวิชาการเงินนะครับแต่จงจำไว้นะครับการเงินเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆแล้วนะครับขนาดแม้แต่เยียวยา ห้าพัน บาทที่พวกเราได้กันหรือว่าอีกหลายๆล้านชีวิตที่ยังไม่ได้นะครับยังเป็นเรื่องใหญ่ของประเทศของสังคมเราเลยครับต่อไปนี้นะครับหมดเวลาแล้วนะครับที่เราทุกคนจะหลอกตัวเองว่าเงินไม่ใช่ทุกสิ่งของความสุขแต่ความสุขหลายๆอย่างก็ต้องใช้เงินครับแต่นี่คือในมุมมองของผมนะครับเราสามารถแลกเปลี่ยนกันได้นะครับด้วยการให้ทุกคนเนี่ยสามารถคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความรู้ความรู้สึกมุมมองของพวกเรากันเองได้นะครับก็อยากฝากทุกคนนะครับผมก็อายุเพิ่งจะสิบแปดปีนะครับผมเชื่อว่าเรื่องของประสบการณ์ผมก็ต้องด้อยกว่าผู้ใหญ่หรือว่ารุ่นพี่อยู่แล้วนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าในเรื่องของความรู้ความเข้าใจผมไม่แพ้อย่างแน่นอนนะครับเพราะว่าผมก็อ่านหนังสือเกี่ยวกับการเงินมาพอสมควรนะครับและก็อย่างหนึ่งนะครับผมอยากฝากทุกคนว่าถ้าท่านใดนะครับหรือว่าพวกเราใครก็ได้ที่สนใจอยากปรึกษาเรื่องการเงินนะครับก็สามารถติดต่อผมได้แต่ผมจะฝากลิงก์ไว้ด้านล่างนี้นะครับทั้ง Facebook Instagram และก็ติดต่อทางเบอร์โทรศัพท์ก็ได้เนาะจงจำไว้นะครับเรื่องเงินเงินทองทองไม่ใช่เรื่องเล็กๆอีกต่อไปแล้วนะครับแม้แต่เยียวยา ห้าพัน บาทยังเป็นปัญหาใหญ่ระดับประเทศเลยนะครับผมหวังว่าคลิปนี้ทำให้คุณค้นพบคำตอบของคำถามที่ว่าทำไมถึงต้องไปโรงเรียนครับขอบคุณครับ
เราพร้อมที่จะสอนคุณ ขอให้คุณพร้อมที่จะเรียนรู้ไปด้วยกัน วิธีการสร้างทรัพย์สินเพื่ออนาคต เชิญกดลิงก์เข้ากลุ่ม Line เพื่อเรียนออนไลน์ไปด้วยกันได้เลยครับ ขอบคุณครับ